Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
Electronic World Trade Platform คืออะไรครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภาผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยกันถึงแนวคิดของ cross border e-commerce นะครับ หรือการค้าขายไร้พรมแดนแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อย่างที่ทุกท่านได้ติดตามผมกันมานะครับ ผมเองก็จะเล่าให้ฟังบ่อยครั้งนะครับ ถึงธุรกิจ e-commerce นะครับ ว่ามันเป็นโอกาสนะครับ วันนี้ผมจะมาชี้ให้เห็นถึงโอกาสอีกด้านหนึ่งของธุรกิจ e-commerce ที่มันไม่ได้ต้องเจาะจงอยู่เฉพาะในประเทศเราอีกต่อไปแล้วครับ มันไม่จำเป็นว่าเราต้องช้อปปิ้งเฉพาะกับผู้ซื้อผู้ขายที่อยู่ในประเทศเราแต่จริงๆต้องบอกว่าต้นกำเนิดของ e-commerce เนี่ยนะครับด้วยจิตวิญญาณของมันแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมาด้วยความที่มันเป็นไร้พรมแดน ตั้งแต่ที่มันเกิดขึ้นมาละวันนี้ผมจะมาเล่าแนวคิดของการสร้างแพลตฟอร์มตัวหนึ่งให้ฟังนะครับแนวคิดนี้เนี่ยต้องให้เครดิตว่าคุณแจ็คหม่าที่เป็นผู้ก่อตั้งอาลีบาบาเป็นคนผลักดันแนวคิดนี้นะครับแล้วไปขายไอเดียนี้ให้กับทาง WTO หรือ World Trade Organization นะครับในการผลักดันแนวคิดนี้ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าแนวคิดของ eWTP นะครับ Electronic World Trade Platform มันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงใกล้ตัวกับเราทำไมผมที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าสิ่งที่ผมจะเล่าวันนี้มันจะทำให้ทุกท่านได้เห็นถึงอนาคตเลยนะครับ ว่าอนาคตของการค้าที่มันไร้พรมแดนเนี่ยนะครับ คุณเองจะเข้าไปสร้างโอกาสจากเรื่องนี้ได้อย่างไร โอเค ไปดูกันที่ต้นกำเนิดของแนวคิดกันนะครับ ต้นกำเนิดของแนวคิดว่าทำไมถึงต้องมีแพลตฟอร์มที่เป็น Electronic World Trade ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเค ณ ปัจจุบันต้องบอกว่าณ ปัจจุบันย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปนิดหนึ่งในช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นยุคที่บริษัทใดก็ตามที่สามารถผลิตสินค้าขึ้นมาในปริมาณเยอะๆนะครับ ปริมาณเยอะๆในต้นทุนที่ต่ำนะครับ แล้วกระจายส่งขายได้ทั่วโลกเนี่ยจะเป็นมหาอำนาจนะครับ ลองมองไปรอบๆตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า FMCG นะครับ มันย่อมาจาก Fast Moving Consumer Goods นะครับ มันก็คือสินค้าที่เราซื้อกันอยู่เป็นประจำในซุปเปอร์มาร์เก็ต ไม่ว่าจะเป็นสบู่ ยาสีฟัน แชมพู กาแฟ สิ่งต่างๆ นานานะครับ อาหารเครื่องดื่มนะครับของพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูลึกลงไปนะครับจะพบว่า นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างบริษัทที่เป็นเจ้าของเป๊ปซี่นะครับก็เป็นเจ้าของเลนะครับขายมันฝรั่งด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าเบื้องหลังเนี่ยบริษัทเนี่ยนะครับโอ้โห ก็จะมีแบรนด์ที่ ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ บริษัทที่เป็นยักษ์ใหญ่ในมุมของ FMCG เนี่ยมีอยู่หลากหลายบริษัทนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า มันถ้ามองกันในแง่ของตลาดโลกแล้วเนี่ยมันค่อนข้าง limited มีแค่จำนวนหยิบมือหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับ ปัจจุบัน ด้วยการมาของอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับมันนำมาซึ่งโอกาสที่จะให้ใครก็ตามเนี่ยสามารถที่จะทำมาค้าขายได้เดิมทีบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้เนี่ยเป็นคนคุม ช่องทางการกระจายสินค้าเป็นคนคุม ช่องทางการเข้าถึงลูกค้านะครับ เพราะว่าบริษัทกลุ่มนั้นเนี่ยมีทั้งทรัพยากรมีทั้งเงินทุนในปริมาณมากมีทั้งเงินทุนในการทำโฆษณาในวงกว้างมีทั้งเงินทุนในการเข้าไปทำแบรนด์ในช่องทางการกระจายสินค้าในแต่ละประเทศนะครับมีทรัพยากรนะครับในการ ผลิตสินค้าในปริมาณมากๆตั้งโรงงานเป็นของตัวเองและผลิตทีนึงก็ขายไปทั่วโลกได้ในลักษณะนี้ ด้วยการมาของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันทำให้ธุรกิจต่างๆนะครับเริ่มที่จะไม่จำเป็นที่จะต้องมีทรัพยากรเยอะเหมือนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ว่านี้แล้วครับ ด้วยการมาของอินเทอร์เน็ต ใครก็ตามที่มีสินค้าหรือบริการที่ดีนะครับเป็นที่ต้องการของลูกค้าสามารถที่จะลุกขึ้นมาเปิดเว็บอีคอมเมิร์ซนะครับยิง ad โฆษณาให้คนรับรู้เป็นที่รู้จักนะครับหรือแม้กระทั่งแค่ไม่ต้องยิงโฆษณาอะไรก็ได้ครับมาทำ live commerce ก็ได้ครับเอาสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเล่าสรรพคุณแชร์ออกไปทำให้มันดูน่าสนใจทำให้มันเป็นบันเทิงคนก็เข้ามา interact เข้ามา engage ได้เพราะฉะนั้นในทุกวันนี้ด้วยการมาของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสให้กับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ยสามารถที่จะสร้างธุรกิจของเขาให้เติบโตได้ แต่ว่ายังมีอุปสรรคอันหนึ่งครับอุปสรรคอันหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ ในมุมของการค้าระหว่างประเทศต้องบอกว่าในมุมของการค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ นะครับหลายๆบริษัทยังคงมี อำนาจในการต่อรอง มีขีดความสามารถในการลงทุนในการนำเข้าสินค้าในปริมาณมากๆนะครับเข้าไปสู่แต่ละประเทศได้ในต้นทุนที่มีประสิทธิภาพได้นะครับ แต่ว่า มันเป็นอุปสรรคกับธุรกิจ SME เป็นอย่างมากครับ ลองนึกภาพดูว่าถ้าสมมติว่าเราผลิต สินค้าขึ้นมาสักอย่างหนึ่งสมมติเราผลิตยาหม่องขึ้นมานะครับ คนไทยเรามีสมุนไพร ที่ดีนะครับ เรามีชื่อเสียงในสมุนไพรไทยต่างๆ นานานะครับ เราสร้างสินค้าขึ้นมาบางอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เป็นยาหม่องที่มีสมุนไพรที่เป็นดีมากเลยนะครับ แล้วเราอยากจะขายยาหม่องตัวนี้ออกสู่ตลาดโลกเนี่ยนะครับ มันยังมีข้อจำกัดหลากหลายประการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ภาษีนำเข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาในการ clearance สินค้าของเราจากประเทศไทยเองออกสู่ประเทศปลายทาง และกว่าจะไปถึงมือของผู้บริโภค ก่อนหน้านี้มันมีข้อจำกัดต่างๆ นานาเยอะแยะมากมาย ทุกวันนี้เริ่มที่จะดีมากขึ้น แต่ก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่นะครับ แนวคิดของ eWTP ต้องการที่จะสร้างแพลตฟอร์มนะครับ เรียกได้ว่า มันไม่ใช่แพลตฟอร์มที่มันเป็นรูปเป็นร่างที่มันเป็นเหมือนกับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซหรือเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มที่เรา เข้าไปใช้กันในสมาร์ทโฟนทุกวันนี้นะครับ แต่มันเป็นคอนเซปต์มันเหมือนเป็น framework ครับ ที่จะเข้าไป สร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่จะทำให้ธุรกิจ SME เนี่ยสามารถที่จะทำ cross border trade ได้อย่างง่ายดายมากขึ้น เข้าไปขจัดอุปสรรคต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของ ภาษีกำแพงภาษีในแต่ละประเทศนะครับโลจิสติกในการจัดส่งสินค้าจากที่ 1 ไปอีกที่ 1 เดิมทีใช้เวลานานมากๆนะครับ จะส่งยาหม่อง อันนึงเนี่ยจากประเทศไทยไปสู่อีกประเทศสมมติไปสู่อเมริกา ใช้เวลานานมากนะครับ ทำยังไงดีถึงจะให้อุปสรรคต่างๆ นานาเหล่านี้นะครับ มัน ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ และ vision ก็คือทำยังไงให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า buy global sell global ก็คือในมุมของผู้บริโภคนะครับ ก็สามารถซื้อสินค้าหรือบริการจากทุกประเทศทั่วโลกนะครับ สั่งไปเสร็จปุ๊บละสินค้ามาส่งภายใน 24 ชั่วโมงหรือว่า next day delivery จากประเทศไหนๆก็ได้ และในมุมของธุรกิจเองก็สามารถขายสินค้าหรือบริการให้กับใครก็ได้ในโลกใบนี้ และสามารถจัดส่งให้กับเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพในราคาที่จับต้องได้ ไม่มีกำแพงภาษีเป็นตัวกำแพงผลัก ดันนะครับ กั้นไม่ให้เกิดการค้าขาย ข้ามประเทศขึ้นได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือแนวคิดของ eWTP ที่แจ็คหม่าอยากจะสร้างขึ้นมาครับ เพื่อให้ เกิดการค้าขายข้ามประเทศได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็จะเล่าต่อไปเพิ่มเติมนะครับ ว่าแนวคิดของ eWTP เนี่ยก็เรียกได้ว่าถูกยอมรับกันใน หลากหลายประเทศมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหนึ่งในประเทศที่ เริ่มต้นทำงานกับแจ็คหม่าอาลีบาบาในการสร้าง eWTP Platform ขึ้นมาก็คือประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองก็คือประเทศมาเลเซีย นะครับก็ใน episode หน้านะครับผมจะมาลงลึกเล่าให้ฟังเลยนะครับว่าแนวคิดของ eWTP เนี่ยมันสร้างขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างไรนะครับมันอยู่ในประเทศมาเลเซียมันส่งผลกระทบอย่างไรกับการค้าในประเทศและระหว่างประเทศแล้วประเทศไทยล่ะอยู่ตรงไหนนะครับแล้วอนาคตของ cross border e-commerce มันจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกันสวัสดีครับ
StartWithWai Podcast.